ความลับของคำตอบคือคำถาม
ถึงแล้วค่ะโรงงานทำกระป๋อง จากในเมืองนั่งรถสำล้อของเมืองตรังมาก็ไม่กี่นาทีเองโรงงานตรังแคนเนอรี่ค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นโกดังเก็บสินค้าของโรงงานตรังแคนเนอรี่ค่ะโรงงานที่ทางปุ๊กปุ้ยบอกว่าเป็นสถานที่ผลิตกระป๋องเพื่อจะไปใช้ใส่ปลากลายเป็นปลากระป๋องที่เรากินกันเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นเราจะเข้าไปในโรงงานนะคะเพื่อไปดูซิว่ากระป๋องที่นี่ผลิตกันอย่างไรผลิตกันด้วยวัตถุดิบอะไรค่ะกว่าจะได้กระป๋องไปใส่ปลา กระป๋องที่ใช้ใส่ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยเนี่ยค่ะ
ครับ
จะเรียกว่ากระป๋องแบบไหนแล้วผลิตยังไงคะ
ที่โรงงานเรามีผลิตกระป๋องสองชนิด ก็เป็นชนิดสองชิ้นกับสามชิ้น
ค่ะ
มีชิ้นตัวหนึ่งชิ้น แล้วก็ชิ้นฝาอีกหนึ่งชิ้น
อืม
ก็เรียกว่าเป็นกระป๋องสองชิ้น
ค่ะ
กระป๋องสามชิ้นเนี่ยก็จะเป็นตัวกระป๋องมีฝา
อ๋อ
มีก้นกระป๋อง
แล้วอย่างปุ้มปุ้ยเนี่ยคือสามชิ้นหรือสองชิ้นคะ
ก็ จะเป็นส่วนใหญ่ก็คือจะทำกระป๋องไซส์นี้เยอะ เป็นไซส์ที่นิยม เป็นไซส์ที่เหมาะสมในตลาด
สิ่งที่จะมาทำกระป๋องสำหรับใส่ปลากระป๋องได้เนี่ยคืออะไรคะ
ตรงนี้เนี่ยเหล็กที่อาบดีบุก
มือเบรก
เมื่ออาบดีบุกเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องผ่านขบวนการที่จะอาบแลกเกอร์
อาบแลกเกอร์เพื่ออะไรคะ
อาบแลกเกอร์เพื่อป้องกันไม่ให้เนื้อปลากระป๋องที่เราใส่เนี่ยสัมผัสกับเหล็กโดยตรง
อืม ค่ะ
นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือมีผลที่จะป้องกัน
ค่ะ
ไม่ให้มีสิ่งแปลกปลอมที่จะไป
อืม
ติดค้างอยู่ในอาหารและทำให้เกิดอันตรายได้
ค่ะ
แต่ทางกฎหมายก็คือประมาณสองปี ซึ่งเราก็กำหนดวันหมดอายุไว้
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตให้พาชมกระบวนการผลิต
ได้ครับ
ส่วนวิธีทำกระป๋องก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนค่ะ เริ่มจากนำแผ่นโลหะเคลือบดีบุกชุบแลกเกอร์และตีฉลากมาเรียบร้อยแล้ว เข้าสู่เครื่องตัดโลหะ ตัดให้ได้ขนาดที่โรงงานปลากระป๋องต้องการ จากนั้นนำเข้าเครื่องม้วนโลหะ เครื่องนี้จะมีกาวคอยประสานให้โลหะเชื่อมต่อกัน จากนั้นปิดฝาที่เรียกว่า Easy Open End หรือฝาเปิดง่ายค่ะ ก่อนจะไหลตามสายพานเพื่อผ่านการตรวจสอบคุณภาพ ก็เป็นอันได้กระป๋องที่มีฝาปิด แต่ยังไม่ปิดก้นกระป๋องนะคะ ส่วนก้นกระป๋องนั้นจะแยกไปทำอีกส่วนหนึ่ง โดยขั้นตอนการทำก็คล้ายๆกับการทำตัวกระป๋อง นั่นคือตัดโลหะ กดทับให้นูนเป็นชั้น เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของก้นกระป๋อง จากนั้นก็ตรวจสอบคุณภาพ โดยดูว่ายางที่อยู่ตามขอบก้นกระป๋องนั้นมีรอยขาดหรือไม่ ซึ่งเซียนเท่านั้นที่จะมองเห็นค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนำกระป๋องเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ เพื่อนำกระดาษลังมาห่อไว้ เตรียมส่งไปยังบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลเพื่อทำหน้าที่บรรจุปลากระป๋องค่ะ ตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าหัวใจของการทำกระป๋องก็คือเคลือบด้วยดีบุก แล้วก็เคลือบด้วยเชลแล็กนะคะ เพื่อไม่ให้กระป๋องนั้นไปสัมผัสกับอาหารและไม่ให้กระป๋องเป็นสนิม เราจะตามกระป๋องไปค่ะ เพื่อไปดูซิว่าเมื่อไปถึงโรงงานแล้วกระป๋องจะไปใส่ปลากับซอสได้อย่างไรค่ะ
โอ้ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่บริษัทสีเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ด้านหน้าโรงงานตอนนี้นะคะ มีรถสิบล้อเป็นสิบสิบคันค่ะ ที่ขนมะเขือเทศมาเป็นแสนๆลูกเลยล่ะค่ะ ที่นี่ต้องมีคำตอบให้เรานะคะว่ามะเขือเทศที่จะเอาไปทำเป็นซอสมะเขือเทศที่จะใส่ในปลากระป๋องนั้นทำอย่างไรค่ะ แต่ว่านะคะ เดี๋ยวตามรถมะเขือเทศเข้าไปในโรงงานกันค่ะ พี่คะสวัสดีค่ะ อยากรู้ค่ะวันนี้มะเขือเทศเข้ามามากน้อยแค่ไหนคะเนี่ย
อย่างวันนี้นะครับเข้ามาทั้งหมดประมาณสองร้อยตันนะครับ
สองร้อยตันนี่ถือว่าเป็นมะเขือเทศที่เข้ามาเยอะไหมคะช่วงนี้
ไม่เยอะซึ่งตอนนี้ถือว่าปลายฤดูแล้วก็จะหมดแล้วเพราะมะเขือเทศมันจะออกเยอะประมาณต้นเดือนกุมภาจนถึงกลางเดือนมีนา
อืม ค่ะ
วันนึงก็อยู่ประมาณห้าร้อยตัน
แล้วมะเขือเทศที่มันเยอะขนาดนี้นี่เดินทางมาจากที่ไหนบ้างคะ
ก็มาจากทั้งหมดที่เราส่งเสริมอยู่ห้าจังหวัด
ค่ะ
ก็มีที่หนองคาย
อืม
อุดรธานี
ค่ะ
สกลนครนครพนมและก็กาฬสินธุ์
ทำไมเราถึงส่งเสริมให้เกษตรกรภาคอีสานปลูกมะเขือเทศคะ
ก็เนื่องจากว่าเราต้องการจัดสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร
ค่ะ
คือหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็เกษตรกรมีรายทำก็เราก็ไปส่งเสริมมาปลูกกระเทศนะครับอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูไร่ของเกษตรกรนะครับที่วันนี้เขากำลังเก็บเกี่ยวอยู่นะครับดูนะครับ
อืม ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวเรานะคะตามพี่ๆทีมงานค่ะเดินทางไปยังสวนมะเขือเทศนะคะเพื่อที่จะไปดูค่ะว่าต้นทางของมะเขือเทศนั้นนะคะเดินทางมาจากที่สวนของใครค่ะจะสังเกตเห็นสองข้างทางตอนนี้นะคะก็จะมีแต่ทุ่งนะคะมีแต่ไร่ค่ะแล้วก็จะมีเกษตรกรนี่แหละค่ะที่ปลูกมะเขือเทศนะคะอยู่ประปรายเต็มสองข้างทางเลยล่ะค่ะตอนนี้นะคะตามพี่สุดใจค่ะมาที่ไร่มะเขือเทศไร่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะมะเขือเทศที่เหมาะที่จะเอามาทำเป็นซอสมะเขือเทศจะต้องมีหน้าตามีคุณสมบัติยังไงค่ะ พี่คะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
ที่นี่ปลูกมะเขือเทศสักกี่ไร่คะ
ปลูกเก้าไร่
มะเขือเทศที่เราเอามาใช้เนี่ยมันต้องมีคุณสมบัติยังไงอะคะ
คุณแปลว่าลูกแดง
ต้องลักษณะแบบนี้
ต้องลูกนี้
สีซีดๆอย่างนี้
ยังไม่ได้
อันนี้ทำซอสไม่ได้
ไม่ได้เราต้องไว้ที่ร่มก่อนแล้วมันแดงถึงเก็บใส่ลังได้
ต้องไปบ่มให้สีแดงก่อนแล้วค่อยส่งที่โรงงานทั้งหมดนี้ของพี่เนี่ยตอนนี้ที่ขายอยู่นี่เขาราคาเท่าไหร่อะคะ
ครับ ครับ ให้บาทหกสิบตังค์
ประคบประหงมยังลูกเลยป่ะคะ
เออ โอ้ยยิ่งกว่าลูกอีก
ยิ่งกว่าลูกอีก
<laughs> ถ้ามันมีแมลงมากวนเราต้องหายามาฉีดถ้าเราไม่ป้องกันเดี๋ยวมันเกิดเป็นเป็นโรคเป็นเพลี้ยไฟมาหมดเลยหมดสวนเลย
แล้วจากนั้นเนี่ยมะเขือเทศพวกนี้นี่จะไปไหนต่อคะ
คัดใส่ลังใหม่คัดลูกลูกไม่เน่านะลูกแดงๆเข้าลัง
เมื่อเก็บมะเขือเทศแล้วเจ้าลูกกลมๆเหล่านี้ก็ถูกลำเลียงไปยังเพิงพักเพื่อคัดแยกมะเขือเทศที่แดงสดใส่เข้าลัง ส่วนลูกที่ไม่แดงนั้นนะคะก็ต้องรอบ่มให้แดงที่จุดนี้ก่อน จากนั้นชั่งน้ำหนักมะเขือเทศที่คัดเลือกเอาไว้แล้ว เพื่อรอรถโรงงานมารับซื้ออีกทีนึงค่ะ
หลังจากที่เกษตรกรเอามะเขือเทศทำการชั่งน้ำหนักไว้ลังละสามสิบกิโลแล้วเราก็จะมาทำการสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับสุ่มว่าทำน้ำหนักที่สามสิบกิโลจริงหรือเปล่าหลังจากนั้นเราก็จะออกบิลให้ หลังจากนั้นเราก็จะยกขึ้นรถเลยนะครับ
หลังจากตกลงซื้อขายมะเขือเทศกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มะเขือเทศก็จะตรงดิ่งสู่โรงงาน โดยผ่านการชั่งน้ำหนัก เพื่อให้ทราบปริมาณของมะเขือเทศ จากนั้นมะเขือเทศก็จะเดินทางไปที่จุดพักมะเขือเทศ เพื่อรอรถโฟล์คลิฟต์ลำเลียงมะเขือเทศไปยังบ่อพัก เพื่อทำความสะอาดมะเขือเทศต่อไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาสู่บริเวณที่จะเรียกว่าเป็นบริเวณผลิตนะคะ น้ำมะเขือเทศเข้มข้นแล้วล่ะค่ะ แต่ว่านะคะก่อนที่จะเข้าไปดูกระบวนการผลิตนะคะ ต้องใส่ชุดตามกฎและระเบียบของที่นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็พร้อมที่จะเข้าไปลุยในโรงงานผลิตน้ำมะเขือเทศเข้มข้นแล้วล่ะค่ะ ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเรียกกันว่าเป็นการล้างมะเขือเทศหรือว่าขัดขี้ไคลมะเขือเทศใช่ไหมคะ
ก็ใช่ด้วยครับ ตรงจุดนี้นะครับเขาเรียกว่าบ่อพักมะเขือเทศนะครับเป็นจุดที่สต็อกมะเขือเทศเพื่อที่จะส่งเข้ากระบวนการผลิตนะครับ
ค่ะ
จะเป็นรางน้ำนะครับ ส่งมะเขือเทศขึ้นไปสู่ conveyor นะครับ ลงมาบ่อพักตัวนี้นะครับ บ่อหนึ่งก็จะบรรจุมะเขือเทศได้ประมาณ หกสิบตันนะครับ
ทีนี้พอมะเขือเทศนี่ผ่านกระบวนการแล้วมะเขือเทศจะต้องเดินทางไปไหนต่อคะ
ก็จะมีประตูนะครับ ประตูบ่อปล่อยมะเขือเทศลงสู่ราง conveyor ที่จะส่งมะเขือเทศเข้าสู่ห้อง คัดแยกตำหนิและสิ่งแปลกปลอมครับ
งั้นเดี๋ยวเรานะคะตามมะเขือเทศจากในบ่อนี้แหละค่ะเดี๋ยวเดินทางไปสู่ขั้นตอนต่อไปค่ะก็คือขั้นตอนของการคัดคุณภาพมะเขือเทศค่ะ อย่างขั้นตอนของที่นี่เราต้องทำอะไรบ้างคะ
ก็จะมีพนักงานนะครับคอยเก็บเอามะเขือเทศลูกที่เน่าลูกที่ไม่ได้ขนาดลูกที่เป็นโรคหรือว่าไม่ได้คุณภาพเนี่ยออกนะครับ
ค่ะ อย่างมะเขือเทศที่เสียใช้ไม่ได้เนี่ย มันมีปริมาณสักมากน้อยแค่ไหนคะ
ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของวัตถุดิบที่เข้าทั้งหมดนะครับวันนี้มีมะเขือเทศเข้ามาประมาณสองร้อยห้าสิบตันเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีมะเขือเทศเน่าที่จะต้องทิ้งไปประมาณ สี่ถึงห้า ตันครับ
สี่ถึงห้าตัน
ครับผม
แล้วอย่างมะเขือเทศที่ใช้ไม่ได้ พวกนี้นี่เราเอาไปทำยังไงได้บ้างอะคะ
ก็ตอนนี้ก็มีชาวบ้านเข้ามาขอเอาไปเลี้ยงวัวครับ
มะเขือเทศที่ไม่ได้คุณภาพในลังเหล่านี้นะคะพี่ธีรพลบอกว่าจะถูกรวบรวมและลำเลียงส่งให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคหรือว่ากระบือในอำเภอศรีเชียงใหม่และอำเภอใกล้เคียงค่ะก็เลยได้เห็นโคกระบือของที่นี่นะคะผิวดีกันทุกตัวเลยล่ะค่ะ ในขณะเดียวกันมะเขือเทศที่ได้คุณภาพก็จะถูกส่งเข้าท่อผ่านกระบวนการสับต้มด้วยความร้อนจากนั้นก็แยกเม็ดและเปลือกออกเพื่อนำเนื้อมะเขือเทศล้วนๆเข้าเครื่องระเหยด้วยความร้อนจนได้ค่าความเข้มข้นที่เรียกว่าค่าบลิกตามที่ทางโรงงานต้องการจากนั้นนะคะก็ผ่านกระบวนการทำให้เย็น ฆ่าเชื้อด้วยความร้อนอีกครั้งหนึ่งก่อนนำบรรจุใส่ถุงลงถังกลายเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมะเขือเทศเข้มข้นขนาด สองร้อยยี่สิบ ลิตรเข้าสู่โกดังสินค้าที่เต็มไปด้วยถังน้ำมะเขือเทศเข้มข้นประมาณ สองพัน ถังซึ่งถ้าคิดเป็นปริมาณมะเขือเทศที่ใช้ในการผลิตแล้วนะคะอาจนึกไม่ถึงเลยล่ะค่ะว่าต้องใช้มะเขือเทศถึง สี่พัน ตันเลยทีเดียวและถังน้ำมะเขือเทศเข้มข้นเหล่านี้นะคะส่วนหนึ่งก็จะเดินทางไปยังโรงงานผลิตซอสมะเขือเทศบรรจุขวดส่วนหนึ่งก็ถูกส่งไปยังต่างประเทศและแน่นอนค่ะส่วนหนึ่งก็จะเดินทางไปยังโรงงานผลิตปลากระป๋อง ก็เป็นอันว่านะคะตอนนี้น้ำมะเขือเทศเข้มข้นที่บรรจุลงถังขนาด สองร้อยยี่สิบ ลิตรนะคะหลายๆสิบถังค่ะก็ขึ้นไปอยู่บนรถสิบล้อเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังที่จะเดินทางมุ่งหน้านะคะจากเหนือสุดแดนอีสานที่จังหวัดหนองคายนะคะมุ่งหน้าลงสู่ภาคใต้ค่ะไปที่จังหวัดตรังไปที่โรงงานทำปลากระป๋องตาปุ้มปุ้ยค่ะเดี๋ยวต้องเข้าไปเปลี่ยนชุดนะคะแล้วก็ขอติดตามพี่คนขับรถสิบล้อนี่แหละค่ะไปที่จังหวัดตรังกันค่ะ ไปกัน
ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป